สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวิสา จาตุประยูร อยู่ม สองทับสิบ เลขที่ หก วันนี้จะมานำเสนอวัดสระศรีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ วัดสระศรีเป็นวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดมหาธาตุ และเป็นโบราณสถานสำคัญที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำขนาดใหญ่ ชื่อว่าตะพังตะกวน ในเขตอยุธยาประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดสระศรีไม่ปรากฏชื่อวัดสระศรีในหลักฐานด้านเอกสารและศิลาจารึก ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พศสองสี่เก้าแปด ต่อมามีการขุดแต่งและบูรณะเมื่อ พศสองสี่เก้าหก ถึง พศสองสี่เก้าแปด บูรณะต่อมาเมื่อ พศสองห้าศูนย์แปด และบูรณะต่อมาเมื่อ พศสองห้าสองห้า กลุ่มโบราณสถานประกอบด้วย เจดีย์ประธานทรงกลมแบบลังกาขนาดใหญ่ รูปทรงสมบูรณ์ถึงยอดมีฐานชั้นล่างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกพื้นสูงเป็นฐานทักษิณ และมีระเบียงคดอยู่โดยรอบฐาน ซึ่งเชื่อว่าเคยมีแถวพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ฐานกว้างยาวด้านละ สิบเจ็ดจุดยี่สิบ เมตร ก่อด้วยอิฐฐานวิหาร อยู่ด้านหน้าหรือตะวันออกของเจดีย์ประธาน มีพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานที่ฐานชุกชี วิหารกว้าง สิบหก เมตร ยาว สามสิบเอ็ด เมตร เจดีย์ขนาดเล็กแบบศรีวิชัยผสมลังกา มีซุ้มพระพุทธรูปอยู่ทั้งสี่ทิศ สภาพสมบูรณ์ ก่อด้วยอิฐ ฐานกว้างด้านละ สี่ เมตร ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเจดีย์ประธาน มีฐานเจดีย์ลายขนาดเล็ก ห้า องค์ ฐานโบสถ์ตั้งอยู่บนเกาะขนาดเล็กกลางน้ำ ด้านทิศตะวันออกของเกาะที่ตั้งกลุ่มโบราณสถานใหญ่ โดยมีสะพานไม้ข้ามต่อถึงกันได้ โบสถ์มีขนาดกว้างยาวด้านละ สิบ เมตร มีสมอหินปักโดยรอบ ที่อุโบสถตั้งอยู่กลางน้ำ เพราะเป็นความเชื่อถือแบบพระพุทธศาสนา ที่ใช้น้ำเป็นความหมายของความบริสุทธิ์ของขอบเขตที่กั้นไว้ เป็นเขตสำหรับให้พระสงฆ์ทำสังฆกรรม เรียกว่า นทีสีมา ซึ่งเป็นคตินิยมหนึ่งของลังกา ลักษณะอาคารน่าจะเป็นอาคารที่โถงและสระน้ำขนาดใหญ่ หรือเรียกว่าตะพังตะกวน เป็นสระน้ำพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่เศษ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ